มาส่งไอ้กเขาตั้งเซงและน้องๆเจอส่วนใจอตัตีรีเพนคอมคนาคอมพิวเตอร์ในคเนาะเอาค่าเมื่อไน็อัน้กจะเป็นคลิปสอนเกี่ยวกับตีเจอคานาะตีหลากหลายภาษาในคาน้อเหมือนซึ่งตีในคเนมีภาษาในคเนาะเขาค่ะตีหลากหลายเป็นคีย์บอร์ดเป็นพิมพ์อีสังคเน้ะตีใน่ๆเหมือนซึ่งหนึ่งตีใน่ๆเขาค่ะตีเลมัติกตีเนสหลากหลายคเนาะไทยคเนาะ แล้วก็เรียกลายเป็นอังเกตในะครับเราลมาติกซึ่งในนเนะาะหลายกลามในะครับเนาดเฮต้า,าคาเหตการเทิงในะครนาะกำบันนาในเป็นดีเตนนะคกตีเป็นตัวนอนทีในในครเนาคีย์บอร์ดมาตีในทีเป็นตัวนอนในคอับเนาปย่าปุ่มคีย์บอร์ดทีในในทีมีมมปะะ้ออะไรเจ้าอย่งในครับเนาะเอาครับมาดีเอาเป็นตีแรกลายตัวหนังสือมัน ตัวเล็กมันนี่คันเนาะคีย์บอร์ดนั่นตีหลากหลายเป็นตัวหนนี่คันเนาะโอเคตีตีตีหน้าหน้าตีเป็นตัวนอตอันหน้าในคันเนาะเฮ็ดส์หัหลายนะครับคาร์เตม่าเฮ็ดนีอพี่น้องเขานี่คันเนาะหรือในื้อวินโดว์ซิฟในคันเนาะตีหลากหลายตัวหนังสือนี่คันเนาะตัวเล็กนี่คันเนาะโอค่ะกำบันันพวกเฮาคาโรงวินโดว์เหม๋เหม๋ในนในคันเนาะมันตีเป็นออเดอร์ออเดอร์ชินี่คันเนาะหนังสือมันตีหลากหลายนั่นในค่นเขาก็ตีเต็กในพี่น้องเขานี่คันเนาะอันนี้ตีเป็นออเดอร์ชินี่คฟในาะคันเนาะ ติ๊กออเดอร์ยังก็ติ๊กชิฟในคันเนาะอ่าครับตีในในติ๊กออเดอร์ชิปอ่าตีในมันติหลากหลายกว่าหลากหลายมากในค่ะเนาะเพราะว่าขาดติ๊กออเดอร์ชิฟในค่ะเนาะติเป็นอ่ะติเป็นอังเกิดในค่ะเนาะเพาะขาดก็ติ๊ก ออร์เดอร์ชิฟเปลนไทยี่ค่ะเนาะเอาค่ะแลกไลก่อนแรกไลมาจึงในี่ค่ะเนาะโปรตีนในี่คน่ออนะค่ะโปฮาคาติกในมันติเลติกมังปอกในมันติเลติกสตัวในคะเนาะ่ฮาคาติสุกยองในค่ะเน่อเดอร์ชิในค่ะเนาะเอาค่ะอ่าหัมคาคมไขติกอันี้อันเลวนะอ่าสองอันในค่ะเนสองปุ่มป้องกันในค่ะเนาะคาไขติกอันเลวในคา่ฮมดเฮสซอในค่ะเนา่เอาค่ะอันไ้ก็ร์มีไลยอ่าตังมันในค่ะเนาะมาตีในในค่ะเนาะ อ่าดีในนี่พวกเขาาเอาเมาส์เซมาจี้ไว้ดีอ่าภาษาดีในเนี่ย่ะเนาะดีเอามาจี้ดีอังกฤษดีในเนี่ย่ะเนาะมันไดีมีบอกว่าเป็น U.S. ในะาน้องไว้อยู่ในขาะเนาะก็มันไดีรัดว่า to s w i t c อ่า to s w i t c h input method please plus w i n d o w key ปกสเปซปาาเนี่ยค่ะเนาะ วินโดว์คีย์แห่สเปนปาเนี่ครับเนาะอันนั้นเข้ากว่าดีในะการตั้งก็ไร no? นี่ครับเนาะดีใน่ๆฮอคาดีตั้งนี่ยนะเนาะมันดีฮอคาาเทคปันวินโดว์คีย์นี่ครับเนาะวินโดว์คีย์ก็เป็น key, no? อันนี้นี่ครับแล้วก็สเป b a าอันนี้นี่ครับเราเกพร้อมกันนี่ค uh, รัเนาะอันนี้ก็เขาดีเทควินโดว์สีสเป b a าเนี่ครับเนาะอเคอันนี้ก็แรกไลยก่อนแกมาลาเนี่ครัเนาะอันนั้นก็จะเป็น ออเดอร์ชิฟนี่ค่ะเ no? นาะออเดอร์ออเดอร์ชิฟก็อะไ no? รนี่ค่ะเ no? นาะออเดอร์ชิฟก็หลากหลายอยู่นี่ค่ะเนาะออเดอร์ชิฟนี่ค่ะเนาะหลากหลายเป็นอังกฤษอ่าอหลากหลายเป็นไทยนะี่ค่ะเนาะอันนั้นก็ติ๊กวินดูเอ่าตอเทคเทควินดูแล้วก็สเปซบ้านเนี่ค่ะเนาะอ๋อครัอันนี้ก็อ่อหลากหลายก่อ็หลากหลายมาเป็นอังกฤษเป็นอีสังอยู่นี่นะค่ะเนาะ เหมือนกันนะฮะก็การยังไปป้นมืออะไรนะเนาะตีในในเขาคเคยเต็กอันเลวเดีเอามาตังเป็นอ่าปุ่มอันนน,ะะน,ะะนะะี่ฮะเนาะนังนันว่าลาดไว้นี่ฮะเนาะโอค่ะอันนั่นเขาขากอ่อตีอะมาเต็กตีอ่าีเจ๋งตั้งเตอร์นี่นะเนาะเต็กเ็กขวานี่ฮะเนาะอ่าเต็กขวาดีในมันจะมีว่า language preference นี่ะเนาะ language preference นี่ะเนาะเขาก็ดีในก็ไล่นะเนาะ a s ท uh, uh, ัสพาสติ้งตีนันในอัปเดตกว้างๆอยู่นี่ค่ะเนาะอันดั้งสุดเา้ายคกอมาเขามาตีนะะ no? de, uh, ันนี่ค่ะเ no? นาะมาตีสตาร์ตตีนันนี่ค่ะเนาะแล้วก็เขา้ากับตีสติ้งนี่ค่ะเนาะตีสติ้งตีตีนะะ no? de setting, de, de ันะค่ะเ no? นาะแล้วก็มาต uh, ี time and language ตีนันนี่ค่ะเนาะเกี่ยวกับ uh, ภาษานี่ค่ะเ no? นาะแล้วก็ ดีในในวมี language นคะคันนงดีในคัเนาะมาดีในคะออเก็มาดี language ดีนมันเีวมีดีในะะเนี๋ว่า spelling typing and keyboard setting นคน้องอคดีในคะเนะาเะ,เนะเขาก็ติดติด keyboard setting ดีในนคันนก็มาถึงดีในนะคนะนอเก็ลงกว่าตังเตอรนอีกนึงนะคะเนาะ อ่าตีนัยค่ะเนาะลงมาดังแต่สุดๆหน่อค่ะเนาะมันจะมีว่า Advanced Keyboard Setting หน่นนค่ะเนาะ Advanced Keyboard Setting นะฮะติดเขากว่าตีนัยนะฮะเนาะอ่าพอมาถึงที่ไหนนอยค่ะเนาะมันจะมีตีนัยอ่า Input Language Hotkey หน่ค่ะเนาะโอเคอันนี้ใน Windows 10หน่ค่ะเนาะมันจะว่าอ่า Input Language Hotkey หน่ค่ะเนาะอ่าเลือกเอาตีนัยฮะอ่า ผมมาถึงดีในไหนฮะนะอืก็มาถึงดีในห้อคฮาก็ติดเลติกดีเชิงซีเควนต์ในะเนาะเชิกีซีเควนต์ะเนาะเต็กดีในฮะอ่ยอกก็มาเด็กบันดีอ่เกรปเอเซนนะเนาะกรปเอเซนในฮะเนาะยอกก็ตั้งเหนื่ในเต็กดี not assigned ่น่ะเนาะยอกกเด็กดีโอเค่น่ะเนาะ ยกอเต็กดีอัปไลนะะ์เนี่ยค่ะเนาะยกอเต็กโอเคเน,น,นี่ยค่ะเนาะอันในปุ่ยเย้าซึ่งไหน,นะะเนี่ยค่ะเนาะเหอกาก็อ่าปิกลงกว่าไรเนะะี่ยค่ะเนาะยกก็อ่ามาอ่าจำอ่าเต็กด้วยเนี่ยค่ะเนาะว่าจอมันปลาไหล่ไหล่เน,น,น,นี่ยค่ะเนาะเอาค่ะอันในข้าวตีเต็กอันในค่ะเนาะเต็กเต็กอันในเนี่ยค่ะเนาะสองตีแหลกลายเน,น,น,นี่ยค่ะเนาะเอาค่ะอันในค่ะเนาะ อ่าเต็กอันนติ๊กเต็กห้าคำหรือว่าเต็กสองตัวดีแล้วเนี่ยค่ะเนาะอันนค่ะเนาะตัวตีอ่าตัวตีในเนี่ยค่ะเนาะมันจะเป็นอ่าภาษาไทยเนี่ยค่ะเนาะว่าคาเต็กหนึ่งกัมเนี่ยค่ะเนาะมันจะเป็นอังกฤษเต็กหนึ่งกัมจะเป็นไทยเนี่ยค่ะเนาะค่ะอันนี้ก็ห้าคาก็ใช้ง่ายๆเนี่ยค่ะเนาะเต็กอันเลี้ยวก้วยอหรือว่าเต็กสองตัวยาวเนี่ยค่ะเนาะค่าลายกับลายมาจสิงไหนเนี่ยค่ะเนาะอ่าพวกห้าคาเฮ็ดจ่งไหนยาวห้าคาที่มาเต็กตีอ่าออเดอร์ชิฟเนี่ยมันยาวค่ะเนาะ อ่าเทคออเดอร์เชฟเนี่ยมันเตรียมหลากหลายเนี่ครับเนาะอันนั้นก็เทคดีอ่าวินโดว์สเปนป้าเนี่ครับเนาะอ่าอันนี้อันนี้ก็ยังเซอร์ไรอยู่นี่ครับเนาะอ่าวินโดว์สเปนป้าเนี่ครับเนาะอันนี้เป็นที่อ่าระบบ windows สิบมันเฮ็ดมาป่นนี่ครับเนาะวินโดว์สเปนป้าเนี่ครับเนาะอันนั้นก็เทคดีง่ายๆดีสุดกำพองเดียามกับตัวนี้นี่ครับเนาะเอาค่ะให้เป็นตัวนอนดีนี่ครับเนาะเอาค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าหลากหลายกว่าหลากหลายมากนี่ครับเนาะเอาคอันนี้ก็จะเป็นไล่ตั้ง คีย์บอร์ดอา่าตัดีหลากหลายคีย์บอร์ดซูบคีย์นี่ค่ะเนาะอเอาคะอันนี้ก็เดี่ยอนกึด่ดเรื่องมอก,กราร่าในะค่ะเนาะหมอกอา่าเจ็ดนาทีนี่ค่ะเจ็ดวินาทีนี่ค่ะเนาะอ่าเป็นคลิปดีป,ดปดะะั๊ดๆนี่ค่ะเนาะเอาคะมาส่งกูเกวนนี่ค่ะเนาะมาส่งค่ะ